ทองพ่อทองแม่เพิ่งเห็นกระเทียมโทษมือนี่ละมะปลาแดกบ่นี่นะ
ปลาโส
ปลาทอดครับลุง
เอา
อ้
กินเป็นปลาแดกด้วยเนาะอื้อจับอยู่
ำ
นึกว่าใครก็ไม่ดีดปาก
เอาโจนั่งคัดสมาธิลงคักโจ
อู้
โจอย่านั่งแบบมันไปขี่
โก้กินมาเอาเอาเอา
อ่า
อย่านั่งขึ้นไปขี่ไรพี่น้องนั่งลงดี
โอ้ยเป่าอย่าง
อู้
ๆนั่นล่ะลุงก็ได้มองโง่ตัวโปรดพอดี
ครับเยี่ยมเลย
แซ่บบ่
สุดยอด
พี่ไส้หาได้เลยนี่มากินข้าว
เลยเดี๋ยวผมกินทีหลังผมอายกล้อง
มันบ่ฮอด
เดี๋ยวลุงเราอิ่มก่อน
อืมไปอายกล้อง
มันบ่ฮอด
กล้องมันไหลน้ำลุงเราได้ครับกินข้าว
โจโจบ่เห็นอ่านเนาะโจเนาะ
อ่าเห็นหยังกล่องเยอะแยะเนาะ
อายเห็นหยังของเยอะแยะ
ได้จะได
อยู่มานี่สองปีแล้วไหมทอดไข่ใส่พริก
พี่น้องเอ้ยบอกใครใส่บอกพริก
อย่ากินเบิดก่อนเด้อ
ฮะ ทอดไข่ใส่บักพริก
เออ
ฮึ
เป็นไงพ่อ
มีเห็ดทอดไข่ใส่บักพริก
อืม
สูตร สูตรใดอะนี่
สูตรที่โลก
บ่
ไข่ใส่พริก
ทอดไข่ใส่พริก
เอ้าเฮ้ยยิ่งออก
จ้างพงโดนพิษทอดไข่ครับ
เอาเลยแกงน้ำไม้สุ่มนี่น้ำไม้สุ่มนี่มันนี่
สูตรใหม่นะพี่น้องทอดไข่ใส่บักพริก
ทำไมไร
สมจังได
ไปเลย
บ่มีไผไล่หน่อไม้มันไล่
ก่อนน้ำไม้ไร
แมน
อืม
แม่ไหนหน่อไม้ไล่ใครก็ไม่ได้ปาก
อืมโอ้มือเนาะ
อย่าพากันจำแห้งเด้อฟังนี่นะเดี๋ยวมันสิความเด้
อร่อยไหมโจ้
ความพุบลงพอแห้งเลยเนาะ
เอินฟังนี่จำแห้งเลยเรียบ
พื้นเหมือนได้เนาะโอ้ปฏิโทมัน
มาใหญ่ไม่เสร็จเลย
มาอันนี้ดีบ่
มาหนูจ้า
สวนยาง
มาเจ้าบ่
แมน
ว้าย
มันสีว่าของคืนลูกขอได้ติ
พ่อบ่ท่อว่าแมนมาฮือใส่ลูกข่อยมานะ
อันสิจอนพอน
ตกลงหมาเลยจอนฟอน
อันมันสิจอนพอนนะ
งับเรียบร้อยแล้วบ่ได้ยินเสียงเลยงับเดียวเลยเหรอ
มิดเลยบ่
โอ้ยสะบัดปั๊บปุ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 ๊บกับเรียบร้อยแล้ว
กัปตันมาแม่
ครับผมยังไม่ถึงแปดครับ
ก็หลอดลมหน่อยๆนะ
ยังไม่ว่าแปดบาทครับตัน
ครับคลิปที่สองครับ
เอาบ่กินข้าวบ่ซ้ำ
ให้คนทำงานกินก่อน
ไปไปเลยอันนั้นงอมแงมงอมแงมนั่นน่ะ
เพิ่นเครียดเด้เพิ่นเครียดอยู่
ฮะ
วายเพิ่นเมื่อกี้เพิ่นเครียดเด้เพิ่นขัดว่าเข่าเด้
ทีมตาเล็กก็ได้ปั๊มหัวล้มหมดบ่ดิโอ้
บ่เป็นหยังดอกเพิ่นตัดตัดลวดไว้ให้มัดอืม อ่ะลุงมีอะไรมาเสิร์ฟอีกแล้วลุงโอ้
คอยดึงเน็ต
เอามาบ่ได้กินกับมาเบิ่งข่อยกินข้าวเด้อมา
ครับผมนะครับ FC ครับมาเบิ่งลุงพลกินเขาด้วยครับเพิ่นเบิ่งเบิ่ง
เป่าคือเป็น
ผู้ใดบ่เคยเห็นกินนะครับผมกินเขาค้ำบักใหญ่
ปลาทอดกบพี่น้องเออมาที่นี่กินแล้วก็กระโดดเป็นกบ
ใช่
อื้อหือคอยเลยเสียวเป็นตะความเถอะนะอย่าจำแห้งเด้อ
ตั้งให้เสมอแน่โจ้ดึงไปแน่มาให้มันเสมอ
โอ้ย
อัน
แซ่บทั้งแซ่บทั้งแซ่บ
จัง
สร้างเพิ่นวันนี้สะดวกไทยอาหาร
ค่ะกินข้าวเที่ยงน้ำกัน
ข้าวครับเชิญเชิญ
ค่ะ
จังหวะสิอิ่มเนาะพาเขาคว่ำจังซี่เนาะซอสเด็ดพอดีเนาะ
ซอสเด็ด
ซอสเด็ด
ผมอยู่โคกกองเลยนะครับ
โอ้ FC มาเยี่ยมมายาม กินข้าวกินข้าว
มากินข้าวพูมา
กินข้าวเด้อ
เมื่อเช้าเด้ปิ้งกบครับ เที่ยงมาทอดกบครับ
โตเก้าแล้วดิ
โตเก้านั่นล่ะลุงโตเก้า
ผู้ใดเห็ดเนาะได้ป่ะนั่นไง
นั่นไง
ก็มาช้อปปิ้งมันอีกเมนูหนึงทอดมันก็อีกเมนูหนึง
มัน
ตอนเย็นแหละครับ
ตอนเย็นอาจจะเป็นแจว
ป่นหรือเปล่า
ปน
เป็นเย็นอาจจะเป็นยำกบก็ได้
ค่อยเล่งเห็นผักกระโดนแล้ว แม่นแท้
อืมพี่น้องเอ้ยผมเคยพอ
อืมกระเทียมนะ โอ้ กินกระเทียมแล้วแม่นบ่เนาะลุงคืนนี้สิได้นอนบ่
บ่ได้นอนแล้วมัน
ปะโท
อียะ
รับรอง
ประสบการณ์
สายตาแข็งทั้งคืน
ยังแข็ง
สายตา
เอาไปค่ะแม่
เอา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 ของให้ละบัดเนาะโอ้ยเล็กก็งอไปละของหน้าของหลังอืมบ่พากันกินข้าวบ่ได้นี่
ยิ้มเลยแล้วบ้องพุ่งข่อยนี่นะ
ให้คนทำงานกินก่อนครับ
ข่อยมาแต่กินข้าวได้เลย
เงียบ
เงียบคลิปบ่บ่พากันเว้าหยังในบ่ฮึ
อร่อยไหมโจ้อร่อยอืม
ซอสเด็ด
ซอสเด็ด อย่าจ้ำแรงนะพี่เจ้า มันจะได้ซอสเด็ดเลยนะ
โยจำโป๊กลงไปไหม
ถ้าจะจ้ำแรงขอให้อิ่มซะก่อน
เหมือนใน TikTok อะพี่โจ
ยับจนถ้วยแตก
เออ
เมื่อบรรยายเซ TikTok เมื่อวานน่ะ กับข้าวมันน้อยน่ะ
เอาโจ้
เออเออ
คำเดียวเลย
อื้อหือจัดให้
โยก็บ้า
อะไรอะ
ลุงเอ้า
มันคืออะไรอ่ะ
พริกไง
พริกเหรอ โอ้
กลืนเลยเนี่ยบ่หยำ
นึกว่าขาอันขากบเมื่อกี้นี่
พี่โจในปากยังใส่ได้อีกไหม
จมูกจมูกทำไมแดงจังเลย
เออ
พอพงบ่ได้บาดที่คือโตเนาะ
อันนั้นไม่ได้ได้เขานี่ได้หมด
อืมก็บอกนี่หันหลังส้นกันมีนั่นบอก
มี
หันหลังส้นกันอ่ะ อืม
หันหลังให้กัน
ซ้ำนี่บ่
ของปลอมออกมา
มีอยู่บ่
อ่ะพี่ชัยไม่กินข้าว
โอ้พี่
พี่ชัยถึงกับกินข้าวไม่ลงครับ FC
พี่ชัยเจ้ายาประพฤติเจ้ายาประพฤติ
ฟังเสียง
อ่าเจ้ายา
กับเขาวร้ายปานนี่ไปจำปลากระป๋องผู้เดียว
เจ้ายามาดูย่ามนี้
กินอยู่แต่ว่า
เจ้ายามาดูย่ามนี้มาเดี๋ยวนี้ไม่ไปล้างไม่ล้างมือมา
เออ เอา
เฮ็ดหยังนี่นี่
เออ
ก็จะไปหาเจ้ากินก่อน
เบิ้งมืออื่นนี่แม่มืออื่นกินอยู่นี่น่ะอันนั้นกันแพ้กันไปล้างมือมาอย่าให้บังคับ
แต่ยินบ่หูน่ะ
ครบครบแปดพอดี
เอาแม่
ได้ยินบ่หูน่ะ
เอาแล้วนะต้องล้างมือล้างไม้อย่างรวดเร็ว
ล้างไม้ล้างมือมาเดี๋ยวนี้
เออ
ไม่ไม่รู้
นี่น้ำในถังสีขาวอ่ะพี่ชัย
เอาแล้ว
นั่งลงดีๆเออ
อ้าวตรงนี้ครับการงานนี่พี่น้อง
กินเข่าวบ่เนาะมื้อนี้เนาะบ่เป็นหยังอารมณ์ดีมื้อนี้
นะ FC
โอ้หลัง
ไลค์
หลังมือดี
กดติดตาม
ไปล้างมือมาแล้ว
แปดพอดีครับ กดสั่นกระดิ่งให้ช่อง
บ่แม่นเพิ่นสิมาแล้วพาเข้าความเด้อ
เดี๋ยวผมก็
อย่าจำแห้งได้
เนาะ
กินนี่
ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับ FC ทุกท่าน
คือจะว่าเลยติแล้วกินกับมีซ้ำนี้
อ่า
ฮะเดี๋ยวในล้างมืออยู่
นี่ได้น้ำเนี่ย
อะไรมานั่งแนวกินกันไม่จำนี่
เออเดี๋ยวสิหงายหลังได้บาท
แล้วแอดชัยก็มาค่ะ
โอ้ถ้านั่งกินข้าว
นั่งอยู่เจือนั่งดีๆไอ้ไผ่เดี๋ยวนี้
เออ
ต้องมีการบังคับแล้วตอนนี้
ไม่มาเตยเจ้าเพิ่นนอนนอกเฮียนที่คืนนี่มันมาหายฮักแท้
ตำกับไปตำ
ลมเสียลมเสีย อย่าจำแห้งเลยเด้อพาเข้าความเด้
เพิ่นเพิ่นคือพ่อคลิปบ้านเพิ่นได้เนาะ
ถูกใจช่าง
หงายหลังท้วนล่ะติ
อย่าว่าเด้นั่งกินไม่จำนี่นั่น
พี่ชัยแนวกินซ้ำนี่นะ
แล้วกินมีซ้ำนี่มาติ
ซ้ำนี่บ่
แอดชัยอย่าจิ้มแรงนะแอดชัยอย่าจิ้มแรงนะ เดี๋ยวคว่ำ
อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับทุกท่าน